ตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่ๆได้เห็นนะคะว่าตัวจริงหรือเปล่านะคะสำหรับของทางสื่อมวลชนก็คงเห็นหลายๆ ครั้ง และช่วงนี้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญท่านอาจารย์คฑาชินบัญชรเลยนะคะ
ครับก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ก็ท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอนะครับ ท่านผอ.นพรัตน์ป๋าอาทรนะครับพี่แต๊กนะครับ อาจารย์ประยุทธ์ด้วยนะกำลังคุยถึงอยู่เรื่องของนครพนมนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสนะครับมาในงาน แฟมทริปครั้งนี้นะครับ เพราะว่า ไหว้พระธาตุสี่เมืองรุ่งเรืองตลอดชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับท่านรองแล้วก็ได้พบกับท่านรองที่สนามบินสุวรรณภูมินะบอกว่าอาจารย์คฑามาทำไมบอกว่าจะมาที่นี่ท่านรองบอกว่าวันนี้ผมติดธุระอะไรก็ตามผมจะมาด้วยนะฮะท่านน่ารักมากท่านบอกว่าท่านให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวแล้วก็การกระจายรายได้ให้กับเศรษฐกิจของจังหวัดมหาสารคามมากขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยนะฮะวันนี้ท่านปลีกตัวมาให้กับเราท่านน่ารักมากๆเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเจอกันที่ที่สุวรรณภูมินะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามากันเพราะอะไรครับเพราะว่าสี่นะฮะห้าพระธาตุสี่จังหวัดนี้นะครับเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์อันก็เลยขออนุญาตคุยสั้นๆว่าอานิสงส์ของการกราบไหว้พระธาตุนั้นมีความสำคัญมากนะครับมีความสำคัญที่สุดโดยเฉพาะการเกิดของพระธาตุแต่ละที่นั้นเนี่ยก็จะมีอานิสงส์แตกต่างกัน อย่างองค์พระธาตุนาดูน เกิดจากการที่ไปขุดค้นพบผอบอ่าเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เจอพระบรมสารีริกธาตุด้านใน เพียงช่วงเวลาไม่นานในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทั้งกรมศิลป์ทั้งหน่วยงานราชการทั้งราษฎรทั้งพระก็ร่วมใจกัน เพื่อที่จะสร้างพุทธมณฑลอีสานขึ้นแล้วก็สร้างพระบรมสารีริกธาตุขึ้นแล้วก็สร้างองค์พระธาตุขึ้นเห็นไหมฮะเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอันนี้จึงบอกอานิสงส์นี้คือไหว้พระธาตุนาดูนเพิ่มพูนบารมี เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรามากราบไหว้บูชาการเกิดขององค์พระธาตุเกิดจากทุกๆคนเนี่ยรวมใจกันในการสร้างพระธาตุนาดูนขึ้นเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการมากราบไหว้อานิสงส์ก็คือเราก็จะมีบารมีคือความดีที่ถึงพร้อมมีความยิ่งใหญ่มีบริวารที่ดีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งถ้าไปไหว้พระธาตุขามแก่น เราก็จะเห็นภาพของอะไรครับคุณยายผม แซงหน้าป๋าอาทรไปนิดๆป๋าแปดสิบใช่ไหมครับป๋าแปดสิบคุณยายอาจารย์เก้าสิบเอ็ดอ่า เก้าสิบเอ็ด ไม่เคยหกล้มเลย โอ้น่าอัศจรรย์มาก เพราะว่าท่านนั่งรถเข็นไงครับ ผมล้อเล่น <laughs> ท่านยังเดินอยู่นะฮะท่านยังไปเที่ยวอยู่นะฮะก่อนมานี่ก็ไปเที่ยวด้วยกันมานะฮะ ป๋านะฮะคุณยายไปไหว้พระธาตุขามแก่นเพราะอะไรพลิกฟื้นคืนชีวิตเห็นไหมฮะอานิสงส์ของการเกิดองค์พระธาตุขามแก่นเกิดจากอะไรครับเกิดจากที่แก่นมะขามที่ตายแล้วนะครับ มีใครครับมีกษัตริย์จากกัมโพชนะครับกษัตริย์เขียวโมริยะกษัตริย์นำพระธาตุพร้อมกับพระเถระเก้าองค์ไปประดิษฐานไว้บนขามแก่นแก่นมะขามที่ตายแล้ว เดินทางกลับมาแก่นมะขามพลิกฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาเพราะฉะนั้นอานิสงส์เวลาที่เราไปกราบไหว้สักการะก็หมายถึงว่าอะไรครับเราก็จะทำไมพลิกฟื้นคืนชีวิตคุณยายอาจารย์เป็นมะเร็งเต้านม เต้าซ้ายไม่ต้องไปขอดูต้องบอกก่อนเดี๋ยวไปเจอหน้ายายครับขอดูหน่อยเต้าซ้ายเต้าขวานะฮะ <laughs> เป็นเต้าซ้ายมากราบขอพรเป็นตั้งแต่อายุหกสิบแปดตอนนี้เก้าสิบกว่าหมอบอกตายแน่ๆ <laughs> ยายก็ท่องมาตลอดยายก็ไปบ่นหมอตลอดยังไม่ตายสักทีนะฮะแข็งแรงเดินได้มีความสุขสนุกสนานบอกเพราะยายบอกว่าอานิสงส์ในการมาไหว้พระธาตุขามแก่นหมายถึงว่าการพลิกฟื้นคืนชีวิตจะมาขอลูกขอชีวิตหรือพลิกฟื้นคืนชีวิตรักก็ได้อ่าบางคนเออเลิกกันไปเนี่ยเดี๋ยวเลิกกับโดมเลิกกับณเดชน์ไปอ่ามาขอพรให้กลับไปรักกับณเดชน์ใหม่ไม่มีปัญหาหรือว่าอย่างที่ผ่านมานี่เห็นไหมฮะอาจารย์ประยุทธ์เพิ่งเลิกกับอ้ำพัชราภาไปหมาดๆก็มาขอพรให้กลับไปรักกันเหมือนเดิมนะฮะเข้าใจไหมฮะอย่าให้พิงกี้มาแทรกอาจารย์ประยุทธ์ไปขอได้เห็นไหมฮะนี่คืออานิสงส์ของการกราบไหว้องค์พระธาตุคือขอให้จิตของเรานิ่งมองเห็นองค์พระธาตุเห็นต้นมะขามเขียวๆขึ้นมาตอนกราบไหว้องค์พระธาตุนาดูนอาจารย์ขออนุญาตพูดตรงนี้เพราะเดี๋ยวไปพูดกลางพระธาตุ อาจจะทำให้ ท่านรองหรือว่าป๋าอาทรดำขึ้นสี่สเต็ปเดี๋ยวจะไปรบกวน ครีมบำรุงผิวของกาดิเย่นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพูดตรงนี้เลยเราเวลาไปตรงพระธาตุปุ๊บเราจะได้ไหว้เลยนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลางแดดนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออานิสงส์เพราะฉะนั้นเวลาเรากราบไหว้จิตของเราเนี่ยต้องมุ่งตรงต่อพุทธะนะฮะแล้วต้องเชื่อมั่นเขาเรียกว่าศรัทธาปสาทะการกราบไหว้ครั้งนี้ถึงจะบริสุทธิ์แล้วก็สำคัญ แล้วน่ารักที่สุด ทั้งป๋าอาทรอาจารย์ประยุทธ์แล้วพี่ๆทุกคนทางสยามโตโยต้าทุกๆท่านเลยนะฮะพี่ๆที่มา ที เอ็น เอ็น นะครับต้องบอกว่าอะไรการมากราบไหว้ดีกว่าการที่เราแค่ทำบุญเฉยๆเพราะอะไรเพราะเราจะได้ทำความดีที่ถึงพร้อม สมมุติเวลาใครจะไปทำบุญเราควักตังเลยนะอาจารย์ประยุทธ์ป๋าอาทรควักเลยอาจารย์คฑาสร้างพระควักปั๊บจ่ายปั๊บเลยอ่ะห้าร้อยพันหนึ่งสามพันห้าหมื่นจ่ายเสร็จ ได้บุญเหมือนกันนะฮะได้ทานบารมีคือการให้แต่ขาดอะไรครับวิริยะบารมีและขันติบารมีเราอดทนเหนื่อยอดทนร้อนอดทนหนาวอดทนหิวอดทนเมื่อยเห็นไหมเพื่อจะมาเจอสาวขอนแก่นไม่ใช่เพื่อที่จะมากราบไหว้องค์พระธาตุตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นไงครับ เป็นสิ่งที่เป็นวิริยะบารมีและขันติบารมีของพี่ๆทุกคน
ตอนนี้ใช่ไหมคะได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือจึงจะประสบความสำเร็จคือบารมี